Corner, twenty-six years of age, standing one hundred eighty centimeters tall, with a fight record of twenty-nine fights, twenty-one wins. Please give it up for Charles Penwick from the U S A.
มาจากสหรัฐอเมริกาครับซ้อมอยู่ เอฟ เอ Group ครับ หนุ่มวัย ยี่สิบหก ปีครับเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรครับ ชาลส์ เพนวิก แหม่หล่อเข้มมาเลยครับ วันนี้สู้ในพิกัดน้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัมครับ
และคู่ชกของเขาจากมุมแดงครับอายุ สิบแปด ปีจากสงขลาประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร นักมวยคนนี้ชกมาแล้ว สามสิบห้า ไฟต์ชนะ ยี่สิบสาม ขอเสียงปรบมือให้ สิบแสนนพเดชจิม from Thailand.
เกาโจขายใหญ่ครับ จากจังหวัดสงขลาครับ สิบแสนนพเดชยิม วัย สิบแปด ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ประเภทขาโหดขาลุยครับ วันนี้รับรองว่าเพนวิกเหนื่อยแน่นอน
ก็มาเทียบโปรไฟล์กันดูครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดกับหนึ่งร้อยแปดสิบ สิบแปด ปีกับ ยี่สิบหก ปี แปด ปีครับช่องว่างระหว่างวัยครับ หน้าตายังละอ่อนอยู่เลยครับ สิบแสน โอ้ชาลส์เพนวิกนี่ รอยสักบนเรือนร่างนี่แม่เพียบเลยครับ
ก็ปักหลักเรียนมวยไทยอยู่ที่ เอฟ เอ Group นะครับชาลส์เพนวิกโอ้โห
โอ้ ย
ร่วงตามแข้งเลยครับ
โอ้ต้องนับแล้วครับ โอ้โหฉวยโอกาสได้รวดเร็วมากครับ สิบแสน
โอ้ยืนเซ็งเลยครับเพนวิกครับ
โอ้
เจอแต่หัววันครับ
แม่ เล็งแล้วครับทีนี้ครับสิบแสน วัยรุ่นวัวชนจากสงขลาครับ
โอ้เปิดฉากได้ดีโอ้โห
อุ้ย
แข่งกันนี่วาดไปวาดมาน่ากลัวครับ
อ่ะ แม่ชาลส์เพนวิกครับมาสไตล์ที่จะคล้องตีแล้วล่ะครับ
โอ้ระวังครับระวัง
โอ้ยแม่
แม่หมัดแรงจะเอาเจอหมัดขวาเลยครับแม่ถึงกับสุดครับ กรรมการยังไม่นับ
ยัง ยังเมาอยู่หรือเปล่าครับชาลส์เพนวิกครับ
โอ้แต่ใจแกถึงจริงๆครับดูครับเดินลุยควบใส่
โอ้นี่น่าจะฝึกเข่ามาอย่างดีแล้วครับ ยู เอฟ เอ Group อะครับ กะจะเข้าไปคว้าตีครับ
ขยับไปเร็วๆ หวดล่าง โอ้โห้
โอ ย
เสียงดังฟังชัดครับ อ้าวของมาตีได้ไหม บิดไม่ไปครับ เตะหลุด
เตะหลุด จับจับแม่ โอ
โอ้โห้
ย
แม่ทนอยู่ได้ยังไงครับเพนวิก
กระโดนก้านคอไปสามทีแล้วนะครับชาลส์เพนวิก
แม่ตอนนี้ครับถึงคราวจะเอาคืนเลยครับ วงในมาแล้วครับอาวุธของเขาครับ
โอ้ดูขยมครับอืม
แม่ก็จะตีให้ได้เลยครับ อ่ากันไว้ครับรับไว้ก่อนครับสิบแสนดึงหลบครับแข้งขวามา แม่ทีไปที่หน้าขาครับ ต่อยไปยังไม่โดน อือหือ
นี่ครับขย่มตีเลยครับชาลส์เพนวิกครับ โอ้ใช้ได้เลยนะครับวงในนี่
โอ้โหหลุดไปนิดเดียว โอ้โห แต่หลุดทีไรนี่โดนลงโทษตลอดนะครับเพนวิก หมุนวนไปครับ
อืมถอยมากไปครับ
ต้องเดินเลยครับต้องเดินหน่อย ผ่านยกแรกครับ
แม่ ดูภาพช้าครับยกแรกครับจังหวะเปิดตัวปั๊บโป้งครับโอ้โหเต็มทัดดอกไม้ครับ
โอ้โหดีว่าไม่หลับนะครับนี่ถือว่าฟิตมาเป็นอย่างดีเลยครับ
ประมาทกาดตกครับก็แบบนี้ครับ
มันวูบครับวูบไปแป๊บหนึ่ง แม่กระเป๋าบอยนับไปครับ ต่อยลำตัวครับตอนแรกจะเตะครับ หลุดครับโดนสิครับแบบนี้
มาดูกันต่อยกสองครับดูว่าชาลส์เพนวิกแกจะแก้อย่างไรครับ อ้าวโอ้สิบแสนมาสาวก่อนเลยครับ
ดูแข้งซ้ายไป
อ๋ออ้าว
แม่เดินลุยแล้วครับเพนวิก โน้มคอมา
ตีได้ไหม กอดแม่ยังตีไม่ได้ครับ
เริ่มจะดีขึ้นแล้วครับเพนวิกครับน่าจะสติคืนมาแล้วครับ
โอ
โอ้โหโช้ว์ลูกแข็งแรงครับลูกนี้
ย โอ้ดูแกดิ้นครับเพนวิกโอ้โห แหม เลือดนักสู้นี่เต็มเปี่ยมจริงครับ
แหมก็พยายามลุกไล่เจ้าคืนครับเอาโดนอีกแล้ว
โอ้ยโดนอีกอืม
แม่อย่าประมาทนะครับ เพนวิกครับ โอ้โหแล้วแกมาแรงๆทั้งนั้นเลยครับอาวุธของสิบแสน
โอ้โห ชาร์ลส์เพนวิกนี่ก็โดนก็เดินนะครับ ไม่มียั่นอยู่แล้วครับ
แม่สายเลือดนักสู้จิตใจนักสู้อยู่แล้วครับ
อ่ะ สิบแสนจะยังไงต่อครับ
โอ้ฮุกขวาแล้วก็ตาม้ด้วยแข้งซ้ายสวย
โอ ย
ขยับตามไปโอ้โหฮุกขวาครับโดนเต็มๆเมาอีกแล้ว
อ้าว โอ้ย โอ้แต่ก็ยังมีสติพอที่จะเททิ้งได้ครับชาร์ลส์เพนวิก
ขยับหลอกล่อโอ้เจอหมัดซ้ายครับแต่ว่ายังไม่เป็นไรยังทนได้
อ้าว อ้าวยังเดินต่อครับเอ้าจ้วงครับ
โอ้โหตอนนี้เตะปลิวไปปลิวมาแล้วครับ โอ้รับอย่างเดียวครับรับแล้วก็เตะหลุด
โอ้โหโหนกแก้มด้านซ้ายครับใต้ตาซ้ายนี่โอ้โหปูดออกมาแล้วครับชาร์ลส์เพนวิก
โอ้ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรนะครับเพราะว่าโดนไปหลายขนาดเหลือเกิน แต่ใจยังสู้ครับยังเดินลุยเดินเข้าหา ขยับมาใกล้ๆมาซิมาซิ
เตะหลุดอีกอ้าวแม่ ก็ไม่โชคดีครับไม่โดนลงโทษครับ
เดินสายอาดอาดเข้ามา โอ้โหแข้งขวาครับเตะแรงเหลือเกินครับ จิ้มขวา
โอ้โหแก ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินครับชาร์ลส์เพนวิก
อ่ะแม่ต้องเดินนะครับต้องเดินครับ จะได้เปรียบยังไงก็ต้องเดินนะครับสิบแสน
โอ้ หมดยกครับแม่ เป่าบอยครับแม่วัยรุ่นใจร้อนครับ ดูครับโอ้โห หน้าตานี่แม่ หมัดขวาดูครับ โอ้มาเป็นชุดเลยครับ แล้วก็กระโดดเข่าลอยครับ โอ้โหโดนนี่ครับขวาของสิบแสนครับ
มีซ้ายนะครับ แต่ใจแกก็สู้เหลือเกินครับเพนวิก โอ้โหนี่ขนาดโดนซ้ายครับ แหมยังอุตส่าห์เตะตัดล่างล้มลงอีก
นี่ อ่ะลุยกันต่อยกสามครับอ่ะ โอ้หัวใจนักสู้นี่เต็มพิกัดเกินร้อยจริงๆครับชาลส์เพนวิกครับอ้าวสิบแสนเดินบ้างครับ บัตรหนึ่งสอง อือแต่ละลูกนี่ เอา
โอ้ก็ต่อยลำตัวเป็นหลักแล้วครับสิบแสนทั้งไปหน้าลำตัวโดนสวนครับ
เอา เอาแม่ <laughs> ชาวเพนวิกครับบอกเลียนเข่ามาขอเข่าหน่อยครับ
โอ้โหเตะขวาครับเตะแรงเตะมันจริงๆครับสิบแสน วงในอ้าวมีศอกครับแม่ต้องระวังศอกของเพนวิกด้วยครับ ตอนนี้เอาทุกลูกเอาทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะอะไร ขยับเข้าไป อืมรัดรัด
อื
โอ้โหแกก็ขยันครับ
มเอาตีได้นะครับ ชาร์ลส์เพนวิกตีได้ครับโอ้โห วงในถือว่าทำได้ดีครับ
มาแล้วครับของชอบครับเข่าครับเพนวิก
โอ้
แต่ต้องฝ่าดงแข้งเข้าไปครับ
ล็อกล็อกได้ไหมแหมพยายามจะคว้าสิบแสนไม่เล่นด้วยครับโอ้ผลักกระเด็นเลยครับ ชาวจะแกจะคว้าตีอย่างเดียวเลยโอ้โห
แต่เป้าหมายมีไว้พุ่งชนเลยครับ ขอคว้าหน่อยขอกอดหน่อย
แต่สิบแสนบอกไม่เอาครับไม่อยากกอดด้วยครับ เนี่ยครับ อ่ะ เดินเข้ามาอืมโดนถีบกระเด็นออกไปอีกครับ
อ่ะเตะหลุดครับ เข้ามา
มานี่แหละครับกอดได้แล้วครับ ฟันศอกครับฟันศอกครับโอ้โห โอ้เพนวิกทำทุกวิถีทางจริงครับ
อ้าวแม่เสียจังหวะโอ้โหยังสาดเลยครับแข้งขวา
อ่ะจับ ต
ตี
ี โอ้ วงในนี่สู้ได้เลยครับ
แม่แกตีแรงตีมันจริงๆครับชาลส์เพนวิก
โอ้ดูทื่อๆอย่างเงี้ยครับอ้าวหักล้มไปอีกเอา
อ่ะค่อยๆลุกขึ้นมา โอ้โหเตะเข้าหน้า
เป้าหมายกันนี่อยู่ที่คลองสิบแสนนั่นแหละครับ
อ่ะช่วงท้ายปลายยกครับ แม่สิบแสนเองก็เตะจนเมื่อยเตะจนเหนื่อยเลยแหละครับ โอ้โหดเข้าไป ง้างมาแต่ไกลครับ โอ้ถึงตัวแล้วครับถึงตัวแกก็ตีไปเรื่อยเลยครับเพนวิก
อ่ะช่วงท้ายปลายยกครับสิบแสน แหม
หวดอีกแล้ว มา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 หวดอีก
นี่ครับ
โอ้กระโจนเข้าไปเจอเข่าครับ
ยอม แกยอมเอาชายโครงเข้ารับครับเพื่อที่เข้าไปคว้าคอตีเข่าครับชาลส์เพนวิก
โอ้น้ำลายเหนียวทั้งคู่ครับ
โอ้โห ช่วงแรกๆนี่แม่นึกว่าจะไปเร็วครับที่ไหนได้เป็นหนังชีวิตยาวเลยครับ
โดนก้านคอไปก่อนนะครับแล้วดูครับไฮไลท์ครับยกสุดท้าย จะขึ้นก้านคอเลยครับสิบแสน
แม่ดีว่าติดนวมครับแม่ นี่จังหวะรวมรันนัวนัวพันตูกันอยู่ครับ ปักศอกเลยครับชาลส์เพนวิก โดนถีบกระเด็นออกไปนะนี่จังหวะบินตีครับถือว่าตีเข่าใช้ได้เลยครับชาลส์
แข้งขวาครับแล้วดูถึงตัวทันทีครับแต่ว่าสิบแสนพลิกแล้วก็เสียบคืนครับ
And after three rounds of action here in our first fight of the evening, we have our winner. Please put your hands together for the winner from the red corner.
แล้วก็เป็นสิบแสนนพเดชยิมครับแหม เหนื่อยเลยครับกว่าจะเอาชนะชาลส์เพนวิกจากสหรัฐอเมริกาไปได้ครับโอ้สู้กันได้แบบโอ้ถึงดีกาเลยครับไม่มีใครยอมใครจริงๆครับ